ชวบ SanDisk อ่าแบบ Ultra Lux กันเลยทีเดียวนะครับ แบบ Duo Flash Drive นะครับ Flash Drive ตัวใหม่ของผม ตัวไหนใหม่ตัวไหนเก่ากันละนี่
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ตัวนี้ตัวเก่านะครับแหมเดี๋ยวมุมนี้นะอ่าก็ต้องบอกว่าตัวนี้ตัวเก่าใช้มาอืมเป็นปีแล้วอ่ะก็ก็เป็นแบบ Dual Flash Drive นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือฝั่งหนึ่งเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผม เป็น ยู เอส บี สาม น่าจะเป็น สามจุดศูนย์ หรือ สามจุดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type A นะครับผม ซึ่งตัวนี้ขนาด หกสิบสี่ กิกะไบต์ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานกับคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น พี ซี โน้ตบุ๊ก หรือฝั่งนี้ก็เอาไปเสียบกับในส่วนของตัวมือถือระบบปฏิบัติการ Android ที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C ได้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ตรงนี้ก็ถ้าคุณมีอะแดปเตอร์แปลงจาก A to Lightning ก็ไปใช้กับในส่วนของ iOS ได้นะครับผมแต่ต้องมีอะแดปเตอร์เนาะสำหรับ iOS เออปัญหาเกิดคือพื้นที่มันไม่พอสำหรับ หกสิบสี่ กิก ผมก็เลยไปจัดเจ้าตัวนี้มา ซึ่งตัวแรกเนี่ย body body นะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก เนี่ย พลาสติกแบบจ๋าเลยอ่ะ เบาวิวเลยตัวนี้เบาวิวเลยไม่กี่กรัมหรอกผมว่า แต่พอตัวนี้เขาบอกว่า Lux อ่า Luxury นะครับผม ตัวนี้นี่สีอะไรไม่รู้นะครับ แต่วัสดุเป็นโลหะทั้งตัว คือตัวแรกเนี่ยมันเหมือนกันเดะเลยก็คือตัวตรงกลางเนี่ยจะเหวี่ยงหมุนซ้ายขวาสลับว่าเราอยากจะใช้ Type C หรือ Type A ลักษณะของตัวใหม่ที่ได้มาเหมือนกันเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว Lux อ่า L U X ก็คือ Luxury เขาบอกว่า โอ้โห คุณภาพต้องบอกว่าดีขึ้น ต้องบอกว่าเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง แต่เป็น Gen หนึ่ง เองอะไม่ถึง Gen สอง ครับผม แต่ก็เกือบสุดแล้วกัน อ่า สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับตัวนี้ อ่า body เป็นโลหะทั้งตัวแม้กระทั่งที่ที่เหวี่ยงรอบข้างเนี่ย ที่จะสลับระหว่างใช้ Type A กับ Type Type C ตัวนี้ อ่า อันนี้เธอ Type C อันนี้คือ Type A แล้ววัสดุจับดูแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหัว Type A Type C ก็ดูพรีเมียมขึ้นเยอะเลยนะครับผม ราคาของตัว body พลาสติกกับ body โลหะเนี่ยก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับ หลักร้อยบาทแล้วกัน อ่า แต่ตัวเนี้ยผมไปเอามาขนาด สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ อ่า ดูพรีเมียมพรีเมียมมากเลย อ่ะ เนี่ย แล้วก็ใช้วิธีการหมุนนะครับ ว่าจะใช้ Type C เหมือนกันต่อกับ Android พี ซี Notebook ได้ และถ้าคุณมีอะแดปเตอร์ที่เป็น ยู เอส บี สาม Camera Adapter ก็เอา ยู เอส บี Type A ไปเสียบแล้วก็ต่อเข้ากับ iOS ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปลองวัดความเร็วด้วยโปรแกรม เอส เอส ดี Benchmark กันดีกว่านะครับ อ่ะ
ครับผมกลับมาที่อันนี้เป็น
ไป
Windows สิบเอ็ด นะครับ เราจะมาทดสอบกันบนนี้ละกัน
มอคอมหนึ่งดีพีซีสอง
จริงๆก็ใช้ทดสอบได้ทั้งบน Windows สิบ Windows สิบเอ็ด นะครับ ผมไปหาโปรแกรมช่วยทำการทดสอบหน่อยนึง
ไฟโพเวอร์ บีแอนบอวงเล็บเปิด
อ่า
ไอพีทูทัสี่สิบ
อ่า อยู่ในนี้
ไอ
อยู่นี้
สี่เจ็ด
โปรแกรมนี้
เอส ดี เบนมาร์คไอ
อ่า เอ เอส ใช่ไหม เอส เอส ดี Benchmark ผมบอกชื่อโปรแกรมผิดขออภัยนะครับ ตรงนี้ต้องขอขอบคุณพี่โจจตุพลนะครับ แนะนำโปรแกรมนี้มาที่พวกเราเข้าถึงและตรวจสอบได้เนาะ
ไอวี S S D Benchmark exe สองสอง
อ่าผมเปิดโปรแกรมซึ่งเป็นโปรแกรมแบบ Portable ตัวนี้
S S D S S D Benchmark
นะครับผม อ่า เอส เอส ดี Benchmark นะครับ
Start button focus
อ่า แล้วเราก็แท็บมาเลือกนิดนึง ผมจะเอาแบบเร็วแล้วกัน
Set check box check
อ่า ตัวนี้เอาตัวนี้ตัวเดียว
Add dot time check box check space not check C K check space not check
อ่า ตัว นี้ไม่เอานะ ครับ ตรงนี้ผมคงไม่ได้จะไม่อธิบายนะเพื่อนๆว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับ
C K หกสิบ สี่ P H R space not check
อ่า มีการตรวจสอบไฟล์ สี่ เค ด้วยไฟล์ขนาดเล็กๆนะครับ ผม
colon colon combo box C colon W D black S N เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่า โอ้อันนี้
C ห้าร้อย
จะให้เช็คว่าจะใช้กับในส่วนของตรวจสอบความเร็วของไดร์ไหน เดี๋ยวผมจะเลื่อนลูกศรลงไป
D colon W D black S N เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่าลูกศรลง
C E colon U S B SanDisk สามจุดสอง Gen หนึ่ง U S B device
อ่า นี่ครับ S อ่า SanDisk สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับผม ซึ่งเป็น SanDisk Luxury ตัวนี้นะครับ Dual Flash Drive อ่ะ แท็บไป
Edit blank combo box หนึ่ง จี บี colon
อ่าทดสอบกับไฟล์ขนาดหนึ่งกิกะไบต์นะครับ แท็บไป
Start button
Start เริ่มเลย ปึ๊บ
Space Set check box check หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่สองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
กำลังทดสอบอยู่นะครับ
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
สิบหกเปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แปดสิบห้า
โอ้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อ่าน่าจะเสร็จแล้ว อ่า น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผลตรงนี้นะครับ จริงๆต้องตรวจสอบสัก สองถึงสาม รอบนะครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาตตรวจสอบรอบเดียว ผมจะใช้ความสามารถของ Virtual Review นะครับ ซึ่งเป็น Add-on ที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ เอ็น วี ดี เอ Community Add-on นะครับ Virtual Review วิธีการใช้งานเมื่อทดสอบเสร็จแล้วผมก็กด Insert Control แล้วก็ตัว W
Virtual Review colon S S D Benchmark สองจุดศูนย์
นี่นะครับ แล้วผมก็กดลูกศรลงมาอ่านค่าต่างๆ
E colon U S B SanDisk สามจุดสอง Gen หนึ่ง U S B device หนึ่ง จี บี
อ่า อันนี้ครับก็ตรวจสอบกับตัว SanDisk สามจุดสอง Gen หนึ่ง นี่แหละครับ
U S B SanDisk
SanDisk นะครับ
Read colon write colon
อ่า อ่านเท่าไหร่ เขียนเท่าไหร่
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ W D
อ่า อันนี้ตัวนี้ยังไม่ใช่นะ
O B O K
อ่า เขาบอกโอเค ผ่านการตรวจสอบ
สิบหก K O K สี่ K O K
อ่า ทุกอย่างก็โอเคหมดเนอะ
สองร้อยสามสิบสองจุดแปดเจ็ด จี บี
อ่า อ่า ตัวนี้คือขนาดของ Flash Drive SanDisk ตัวนี้นะครับ ก็จริงๆซื้อมา สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เหลืออยู่เพียง
สิบสองร้อยสามสิบสองจุดแปดเจ็ด จีบี
คือเขาก็เห็นไม่เต็มเนาะ เพราะว่าการคิดของโรงงานกับการเห็นของ Windows ก็จะเห็นไม่เท่ากัน ไม่ถึงที่เราซื้อ ไม่ อันนั้นเป็นเรื่องปกติครับผม กดลูกศรลงต่อ
เซ็กหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสี่สาม เอ็ม บี S หกสิบสามจุดเจ็ดเก้า เอ็ม บี S
อ่า อันนี้แหละครับ คือค่า read กับค่า write นะครับ ตัวแรกเป็นการเขียน อ่า การอ่านครับ read read คือการอ่าน อันที่สองคือการเขียนก็คือ write นะครับผม อ่ะ เอ่อ อ่านเท่าไหร่นะ ร้อยกว่าเมกเหรอ เขียน หกสิบ กว่าเมกเองเหรอ
เซ็กหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสี่สาม เอ็ม บี S หกสิบสามจุดเจ็ดเก้า เอ็ม บี S
อ่า เนี่ยครับ เขาบอกอ่านได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมก เขียนได้ประมาณ หกสิบ กว่าเมก
สี่ เค หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสี่สาม เอ็ม บี S หกสิบสามจุดเจ็ดเก้า
เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่
เอ็ม บี S
เมก อ่าน หกสิบ หกสิบสาม เมกเขียนก็อ่ะก็ถือว่าถ้าเทียบกับ ยู เอส บี Gen สอง ก็เร็วเร็วนะครับ อันนี้ก็ถ้าเทียบเทียบกับในส่วนของฮาร์ดดิสก์จานหมุนก็น่าจะได้ใกล้เคียงกันเนาะแบบ SATA หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย SATA หนึ่ง SATA สองนะครับเพราะ SATA สามจะวิ่งไปถึง สามร้อย เมกะไบต์ per sec กันตรงนั้นแล้วใช่ไหมแบบฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนาะอันนี้ก็ถือว่าเร็วไหมก็ก็ดีกว่าสมัยก่อนนะ ถ้าเป็น ยู เอส บี Gen สาม นะครับผม อ่ะโอเค Escape ไปอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า ปึ๊บ
Des F S D B F S D B Mark App dot time check box not check
อ่า อ่าปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไป
Desktop is D P
ที่
More com D P File Explorer Device SanDisk วงเล็บเปิด
This พี ซี อ่าแล้วผม
E
SanDisk Lux ตัวนี้ผมจะ eject ออกไปนะ ครับ ผมกด
Context menu
Application แล้วกดตัว J ที่อยู่หน้า Drive ตัว SanDisk
J D P C items will device and drive
อ่า แล้วก็ ตอนนี้เราผมก็ดึง Flash Drive ออกได้ เพราะผม eject Flash Drive ออกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต
Device at device and drive ground expanded by วงเล็บเปิด D colon วงเล็บปิด not selected แปด of แปด
อ่ะเดี๋ยวผมจะ เอาตัว อ่าในส่วนของตัว SanDisk ที่เป็นตัวแรกของผม หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้ยังไม่ถึง สามจุดสามจุดสอง นะ แต่เป็น ยู เอส บี Gen สาม เหมือนกัน อ่ะ โอเค เห็นแล้วนะ ครับ
Device device and drive ground expanded by วงเล็บเปิด D SanDisk วงเล็บเปิด E
ตอนนี้เห็นเห็นแล้วครับ อ่า อ่าอันนี้เป็นแบบ SanDisk Duo รุ่น Go นะครับผมก็คือตัวเริ่มต้น อ่ะเราเข้าไป
Desktop is D P F S D Benchmark F S D
ที่ อ่าเดี๋ยวครับ เปิดโปรแกรมใหม่อีกที
N หนึ่ง F S
หนึ่งแล้วก็คราวนี้ก็อ้าวใกล้โอ้ต้องไปรีบไปเปิดบริการหมอคอมแล้วนะครับ
F S D Set check box check
อ่าเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ครับ
App dot time check box check space not check C K check box check space not check C K หกสี่สี่ P H space not colon colon combo box C colon W D black S N เจ็ด
app dot time ไม่ไม่เอานะครับ not check ไปสี่เค ไม่เอา สี่เคหกสี่ ไม่เอา อ่ะ มา เลือก drive
D colon W D black E colon SanDisk Dual Drive U S B device
เลื่อนลูกศร ลงมาที่ อ่า อันนี้เป็น SanDisk Dual ยู เอส บี Device นะครับ เป็นรุ่น Go Edition เท่านั้นนะครับ ยังไม่ถึงตัว Luxury ตัวนี้ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ แต่ว่าเรามาดูความเร็วกันว่า เอ๊ะถ้ายังไม่ถึง สามจุดสอง หรือถ้า เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวไปเอา ยู เอส บี Gen สอง มาลองดูเหมือนกันว่าต่ำไหม แต่วันนี้เตรียมมา สอง อันก่อนเนาะ
Edit blank
อ่า
Combo box หนึ่ง จี บี colon
อ่าหนึ่งหนึ่งกิกถูกแล้วแท็บไป
Start button space press set check box check หนึ่งเปอร์เซ็นต์
Start เริ่มเลย อ่า ถ้าเป็นอ่าดับเบิลยู
สี่สองเปอร์เซ็นต์
ดี Black เดี๋ยววันไหนมา
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
วัดความเร็วให้รับชมกันว่า
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
มันจะวิ่งไปได้เท่าไหร่
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าอันนี้เมื่อกี้
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
SanDisk ที่เป็น Dual Flash Drive ตัว
หกสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์
Luxury วิ่งไปที่
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ร้อยห้าสิบสี่ทับหกสิบสาม นะครับ
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่านและเขียนนะครับ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เมก อ่าน แล้วก็
สี่หกเปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ห้าสิบสาม
หกสิบสามเมก เขียนนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูตัว
เปอร์เซ็นต์หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แปดสิบห้า
Go Edition ตัวนี้ Dual Drive แบบ Go ตัว Body Plastic เนาะ
เปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้โห อ่ามีติดตัวเนี้ยใช่ละ โอเค คราวนี้ผมก็ใช้ Virtual Review เหมือนเดิมครับ Insert Control W
Virtual Review colon F S D Benchmark C K หกสี่สี่
อ่า แล้ว เนี่ยครับ
P H R E colon SanDisk Dual Drive U S B device หนึ่ง
เดี๋ยวนะครับ
จี บี
อ่า device นะ ครับ
SanDisk Dual Drive E
เป็น SanDisk Dual Drive
Read colon write colon
อ่า อ่านเท่าไหร่ เขียนเท่าไหร่
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ O B O K สิบหก K back K O ห้าสิบเจ็ดจุดสามสิบ
อ่า
จีบี
เนี่ยหกสิบสี่ กิกนะครับ หกสิบสี่ กิก เห็นเพียงแค่ ห้าสิบเจ็ด กิก อย่างที่บอกครับ เขาเขียนบนหน้ากล่องเท่าไหร่นะแต่ Windows จะเห็นน้อยกว่าเท่านั้นเสมอ หกสิบสี่ กิก เห็นเพียง ห้าสิบเจ็ด กิกนะครับ อันนี้เรื่องปกติครับ แฟลชไดรฟ์ของคุณไม่ใช่ของปลอมนะครับ ของแท้นั่นแหละครับผมลูกศรลงมา
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด เอ็ม บี S สามสี่เก้าจุดสองสี่ เอ็ม บี S
อ่า เนี่ยแหละครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่า สามจุดศูนย์ หรือ สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็ gen ต่างกันก็อ่านได้เร็วกว่ากันไม่เยอะ ตัวนี้อ่านได้
เซหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด เอ็ม บี S สามสี่เก้าจุดสองสี่ เอ็ม บี
อ่าอ่านได้
S
หนึ่งร้อยสี่สิบ เมกนะประมาณ แล้วก็เขียนได้โอ้ไม่ถึง สี่สิบ เมกเองอะ
เซหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด เอ็ม บี S สามสี่เก้าจุดสองสี่ เอ็ม บี S
อ่า คือ ตัวอ่านอ่านได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมกอ่า ถ้าเทียบกับตัวนู้นก็ห่างกันไม่เยอะนะครับ ห่างกันแค่หลัก สิบ เมกอ่า ประมาณ สิบ เมก ส่วนเขียนเนี่ยก็ห่างกันประมาณโอ้ก็ก็พอสมควรนะ หายไป หนึ่ง ใน สาม เลยจาก หกสิบ กว่าเมก เหลือ สามสิบเก้า เมก ก็ก็ถือว่าอันนี้ก็ยังอยู่ในอะไรที่รับได้นะครับในการอ่านเขียนของเจ้า ยู เอส บี Flash Drive ตัวนี้แต่ว่า อัตราแบบนี้จะผันแปรและผันเปลี่ยนไปตามในส่วนของการตรวจสอบในแต่ละครั้งด้วยสภาพแวดล้อมพื้นที่ในตัวแฟลชไดรฟ์เอง เพราะว่าอันนี้มีการใช้งานไปแล้วไม่ได้เป็นแฟลชไดรฟ์แบบเปล่าๆทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่มีการใช้งานไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าน้อยกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มารีวิว ให้
S S D Benchmark
เรียนรู้กันว่านี่คือจริงๆก็เป็นแฟลชไดรฟ์ใหม่ของผมที่นำมาใช้งานในการ backup ข้อมูลบางส่วน เพราะว่าการขึ้นคลาวด์ก็ดีมีประโยชน์อย่างแต่ปัจจุบันอุปกรณ์เหล่านี้ก็มีขนาดพื้นที่แฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งเนี่ยหูมีตั้งแต่ แปด เมก สิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง หนึ่ง เทราไบต์แล้วก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆกว่านั้นนะครับ ผมเองก็ลองมาที่ขนาด สองร้อยห้าสิบหก ตัวกิกะไบต์แล้วเนี่ยแต่ว่าอยากจริงๆ อยากได้ไปถึง ห้าร้อยสิบสอง กิก ไปถึง หนึ่ง เทกันเลยทีเดียวแต่ราคาก็จะขยับไปตามไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หกสิบสี่ กิกเนี่ยจะอยู่ประมาณ สาม สามร้อย บาทบวกลบอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปอยู่ ห้าร้อย ถึง หกร้อย บาทบวกลบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอ่ะเดี๋ยวนะ หกสิบสี่ เนี่ย สามร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ห้า หกร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ พันหนึ่ง ถึง พันสามร้อย อ่ะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่วัสดุด้วยจะเป็นตัวโกหรือเป็นตัว Luxury อย่างของ SanDisk เนี่ย ถ้าเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกก็ไปป่าไป สองพัน กลางๆ อย่างนี้เป็นต้นบวกลบนะครับ ถ้า หนึ่ง เทเนี่ยก็ไปแตะครึ่งหมื่นกันเลยทีเดียว ซึ่งราคามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ตามแต่เทคโนโลยีจะเอื้ออำนวย แต่ปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่า ราคามันลงมาแล้วถ้าเทียบกับสมัยก่อน แต่ว่า มันก็ยังสูงอยู่นะ ก็ Dual Flash Drive ก็เป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งที่มีไว้ใช้ได้กับทั้งมือถือ แล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี Notebook นะครับ ก็ลองเลือกสรรและใช้งานกันดูนะครับ ก็นำมาแนะนำบอกกัน มีเรื่องของ Type ของ ยู เอส บี ด้วย อย่างเช่น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ยู เอส บี สามจุดสอง สามจุดสอง ยังแบ่งออกเป็น Gen หนึ่ง และ Gen สอง เนี่ย ถ้าเป็น Gen สอง ก็จะเร็วกว่านี้ แต่ว่ามันต่างกันมากไหมถึงเออสาม ยู เอส บี สามจุดสอง อ่า ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดสอง เนี่ย อาจจะวิ่งต่างกันอยู่แค่หลัก สิบ เมก หรือไม่ได้ต่างกันแบบอย่างเมื่อกี้อ่าตัว Gold Edition เนี่ย อ่าตัวเขียนได้ สี่สิบ เมก ตัว Luxury ไปได้ถึงประมาณ หกสิบ เมก มันไม่ได้โดดจากอ่าสี่สิบ เมก เป็นแบบ สองร้อย เมก ห้าร้อย เมก ไม่ได้ถึงขนาดนั้น การทำงานโดยทั่วๆไปต้องบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ตัวเลขที่ เกิดจาก คอมพิวเตอร์วัดออกมา แต่การใช้งานจริงเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่างกันมากนัก อาจจะ ดาก๊อปไฟล์หนึ่งกิกเนี่ยอาจจะเร็วต่างกันไม่ถึงแบบ หนึ่งวิ สองวิเลยด้วยซ้ำต้องบอกว่าการใช้งานทั่วๆไปแล้วแต่งบประมาณนะครับ เพราะว่าตัว Gold Edition ของ SanDisk ที่เป็น body พลาสติกกับ Luxury เนี่ยหน้าตาเหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าเป็นพลาสติกกับเป็นโลหะ และการการทำงานของความเร็วก็อาจจะต่างกันเล็กน้อย แต่ราคาต่างกันอย่างเช่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ย ตัว Gold Edition เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บวกลบ แต่ตัว Luxury จะไปอยู่ที่ หกร้อย บวกลบ ตัวค่าวัสดุกับ ยู เอส บี Gen เนี่ยก็มาเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท ก็แล้วแต่งบประมาณนะครับ ลองเลือกกันดูนำความรู้มาฝากกันกับอุปกรณ์ใหม่ของผมอีก หนึ่ง ชิ้น จริงๆ ตัวนี้ใช้มา สองสาม เดือนแล้วหลังจากที่ผมโดน RansomWare ไปก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาใช้ควบคู่กับ External Hard Drive นะครับ เป็นตัวนี้ที่จะทำให้ก๊อปข้อมูลได้อย่างง่ายพกพาสะดวกมากยิ่งขึ้น ลาไปก่อนนะครับ กับผมสิโชควรอินันท์บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กับผมหมอคอมลงครับ สวัสดีครับผม
เอส ดี เบน สองเจ็ด
หมอคอมรีวิว